ยังเป็นประเด็นเดือดในโลกออนไลน์เลยครับหลังจากที่ครูเบียร์นุติญา ยะระพันธุ์นะครับได้มีการโพสต์เล่านิทานหนูนาโรเบิร์ตด้านคนรอบข้างของครูเบียร์เองก็ออกมาปกป้องจนกลายเป็นกระแสดราม่าร้อนฉ่าในโลกออนไลน์ต่อมาครับทางด้านของกำนันจอยหรือว่าพี่สาวของเนเงินครับก็มีการออกมาแฉกับสิบข้อดูแลทุกอย่างซักให้ยันกางเกงในลั่นเรานับถือกันเหมือนพี่น้องแท้ๆหากยังมีคนคิดอุบาทไปกว่านี้มันก็เป็นปัญหาของเขา ล่าสุดเลยนะครับครูเบียร์ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นโดยเธอบอกนะครับว่าก่อนอื่นเลยหนูต้องขอโทษพี่ไมค์พี่ได้พี่ซองพี่บูมและคนที่ออกตัวแทนน้องในทุกๆเรื่องหนูคิดว่าการที่หนูคบกับพี่ต่อพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดหนูคุยกันในวันที่หนูโสดกันทั้งคู่ทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วเรื่องที่เป็นประเด็นหนูจะขอพูดเลยว่าก่อนที่หนูจะคุยกับพี่ต่อพี่จอยังเป็นคนแนะนำให้หนูอยู่เลยและวันที่เจอพี่ต่อครั้งแรกและก่อนหน้าที่พี่จอไม่เคยบอกหนูในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆแต่พี่กลับมาโพสต์ว่าพี่กับพี่ต่อเคยคบกันแล้วผู้คนเข้าใจหนูผิดทั้งที่พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่ไม่เคยบอกหรือพูดให้หนูรู้อะไรเลยการที่หนูบล็อกพี่ก็อยากให้รู้ไว้ว่าเวลาเห็นใครแขวะเราไม่ชอบและเป็นคนที่เรารักมันเจ็บค่ะยอมบล็อกไม่เห็นดีกว่าขอจบทุกเรื่องในวันนี้เถอะค่ะหลังจากนี้ไม่พูดแล้วต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองและไม่ขอตอบโต้หรือชี้แจงอะไรแล้วผิดถูกหนูขอรับจบไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะขณะเดียวกันนะครับกับเรื่องราวดราม่าที่มันเกิดขึ้นนี้ล่าสุดก็มีทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อครับก็ออกมาโพสต์ข้อความว่าเสียพนันเกือบสิบล้านเมียต้องตามใช้หนี้ให้แถมหลงหอจนหน้ามืดปล่อยสองฝ่ายหยุมหัวกันส่วนต้นเรื่องลอยตัวเหนือดราม่าตอนจบหนูนาและก็บอกอีกนะครับว่าเสียสูงสุดวันเดียวเจ็ดล้านลองไปถามถามดูว่าเรื่องนี้จริงไหมและก็โพสต์อีกครับว่ากูนั่งมองมาสามวันละว่าจะไม่ยุ่งแต่ตอนนี้มันเลยเถิดจริงๆกระแสควรพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายหน้าหอไปไปมามาผู้หญิงมานั่งแฉ นั่งหยุมหัวกันเอง ส่วนผู้ชายต้นเรื่องลอยตัวแบบนี้โคตรไม่แฟร์ทั้งที่ตัวเองคือสารตั้งต้น ขณะที่เพจอรรถรสครับก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่าถ้าเปิดเรื่องมาแบบไม่พาดพิงบุคคลที่สามเพื่อนพ้องไม่ไลค์เมาส์พี่สาวขายของไปทัวร์ที่กำลังจะเปิดประเด็นเรื่องผู้ชายคงไม่เลี้ยวไปลงที่พี่สาวแต่พอพี่สาวฟาดกลับแรงทัวร์เลยเปลี่ยนผู้ชายก็เลยลอยตัวเหนือดราม่าเหลือไว้แค่คำว่าให้มันจบที่ผม